ครับเจ้าภาพกระเช้าครับ นะครับ คุณสำเภา
มันเปื้อน
นะครับ กิจชัยรานะครับ คุณต้อยพิมพ์เพราะครับ น้อมถวายแด่หลวงพ่อพระครูวาปีอุดมธรรมและหลวงพ่อพระครู ประสิทธิ์วนาภิรมย์นะครับสองรูป แล้วก็เรียนเชิญครับคุณปฏิญญาเป็นดำนะครับพี่ตุ๊กติ๊กครับน้อมถวายแด่หลวงพ่อพระครูวิสุทธิบุญยสาร นะครับหรือว่าหลวงพ่อบุญตวงเจ้าคณะตำบลโคกตูมเจ้าวาดวัดบ้านโคกดำ นะครับ เรียนเชิญนะครับ สาธุนะครับ ครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคณะเจ้าภาพสาธุชนทุกท่านได้เตรียมน้ำนะครับเพื่อสำหรับกรวดอุทิศแล้วก็จะได้รับพรจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นลำดับต่อไปครับ
ตั้งใจกรวดน้ำ รับพร
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่งานวัดนะครับ เป็นงานปิดทองรูปเหมือน หุ่นขี้ผึ้งครับของหลวงพ่อนะ เด็กก็เล่นแทรมโพลีนนะครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นสไลเดอร์นะ เพราะว่าตอนเช้าตอนเที่ยงอาจจะร้อนนะครับ ก็ให้เด็กๆเล่น แทรมโพลีนเด้งๆไปก่อน
อายุวันโนสุขัง พลังอัฏฐาสิเมอัฏฐาสิเม เตเมตาดาจะเมเตตา สา นังคาถาโอเพกตมโนตรัง
มานี่มามามา
เท วายาวังยาปริเทวนันตตังเต
ครับผม
นะมัสสายเอวังติทังตุญาต
ใครนะ มาตินอ๋อมาติน มานี่มานี่มา
โยอายันต
อย่าไปเล่นกับมาตินมา
ทินา
เล่นตรงนี้แหละเล่นตรงร่มไปเล่นตรงร่มไป
นาสังฆามิสปเตติตา
เล่นไปครับ เด็กๆปิดเทอมนะครับ
หิตายาสถานตาอุปกาปติโส ยติ อายังนิทัสสิโตเปตานะปุจจสกตะอุลา โสนมโนปะเทนังตมเห ตุน สัจตังอนัปปสันติภวตุสัพพมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพพุท นุภาเวนัสทาโส
เล่นดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นดีๆเล่นดีๆอย่าไปชนอย่างนั้น
ติป วันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุ
มาตินไม่เอาไม่เอา
สัพเทวตาสัพพธัมมานุ
เฮ้ยอย่าเล่นเล่นดีๆเล่นดีๆ
เวนัสตาโสติปวันตุ
อย่าไปต่อยกันอย่างนั้นสิ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพเทวตาสัพพสังฆา
ไม่เอานะไม่เอานะ อย่าไปทำเพื่อนสิ
นุภาเวนัส
ไม่ต้องมาเล่นครับมาตินมานี่ไม่มา
ตาโส ติ
ชัดเล่นนู้นไป
ภ วันตุเต
ครับเป็นเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
อย่าไปเล่นสู้กันอย่างนั้นนี่ กระโดดดีๆกระโดดดีๆ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กระโดดดีๆครับเล่นดีๆครับอย่าหยอกกันอย่าสู้กัน
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยกันอย่างนั้นิไม่เอาไม่เอา
ม สุปฏิปันโน
ไปจับขังตำรวจนะมานี่มา
ภะคะวะโต
ชาร์จอย่าไปหยอกอย่างนั้นดิ
สาวก สังโฆ
อย่าไปทำอย่างนั้น
สังฆังนามามิ
ก็ไปหยอกเพื่อนอย่างนั้นไงเพื่อนเลยต่อยนะเห็นไหม
ครับในนามตัวแทนของพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์วัดบ้านโคกตูม ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมอย่างสูง ของหลวงพ่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการคณะสงฆ์อำเภอประโคนชัยคณะสงฆ์อำเภอพระพลาชัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอชำนิคณะสงฆ์อำเภอบ้านกรวดและอำเภอใกล้เคียง นะครับ โดยมีหลวงพ่อพระครูวาปีอุดมธรรมเจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดบ้านหนองน้ำขุ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ใช่
กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์วรรณพิรมเจ้าคณะตำบลจันดุมเขต 1อำเภอพระพาชัย หลวงพ่อพระครูสถิตวุฒิสารเจ้าคณะตำบลจันดุมเขต 2เจ้าวาดวัดโคกเจริญ อำเภอพระพาชัยหลวงพ่อพระครูวิสุทธิบุญญาสารเจ้าคณะตำบลโคกตูม
เล่นดีๆเล่นดีๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พร้อมกับพระเถรานุเถระ
อย่าไปเล่นหยอกกันอย่างนั้นเอ้า
นะครับ เจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสนะครับหัวหน้าที่พักสงฆ์พระเลขานุการทุกรูปนะครับจำนวนประมาณ70รูปนะครับที่ได้เมตตามาทำภัตกิจฉันเพล
เล่นดี
นะครับ นะครับ วันนี้นะครับหลวงพ่อประธานสงฆ์ของเรานะครับก็คือหลวงพ่อพระครูวาปีรองธรรมหรือว่าหลวงพ่อชม อนุตตโร สกุลหลวงพ่อก็ปริ้งเพราะนะครับน่าจะเป็นแซมทราย เป็นพี่น้องกับบ้านโคกตุมเราหลายท่าน หลวงพ่อนี้ถือว่าเป็นแซมทรายนะครับ ได้เมตตา ครับก่อนที่จะได้ทานอาหารเดี๋ยวเราลาข้าวพระพุทธธรรมประสงค์ก่อนนะครับเสสังมังกลา ยาจามะข้าพเจ้าทั้งหลายขออาหารที่เหลือเป็นมงคล จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รับประทานแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่เป็นโทษเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรียนเชิญทุกท่านครับได้ร่วมรับประทานอาหารที่เหลือเป็นมงคล นะครับจากคณะสงฆ์พระคุณเจ้า นะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่โต๊ะหรือว่าที่
เล่นดีๆเล่นดีๆครับเล่นดีๆครับ
สงฆ์รับรองก็ยกมาทานได้เลยนะครับ
ไล่สุดเลยเล่นดีๆนะ
ที่เหลือจากนะครับหลวงพ่อครูบาอาจารย์พระคุณเจ้า
อย่าไปทำเพื่อนอย่าไปหยอกแกล้งเพื่อน
นะครับ โฮมบายนะบัตรโฮมบายโฮมจุ่มจุ่มเคลียร์ จะโดยนะบัตร นะครับพ่อแม่พี่น้องบางโบนแม่แซมทรายทุกคนเลยนะครับทานข้าวทานปลานะครับโฮมบายจะโดยก่อนนะครับ
อย่าไปหยอกมาตินดิ
เรียนเชิญนะครับ โชเฟอร์สารถีนะครับผู้ใจดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับทุกท่านนะครับโชเฟอร์ที่รับส่งหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านใดยังไม่ได้ทานข้าวทานปลานะครับกราบเรียนเชิญที่
เล่นดีๆชัดเล่นดีๆอย่าโดนเพื่อน อย่าไปตีอย่าไปตีอย่าไปหยอกอย่าไปหยอกกันอย่าไปหยอกกันแรง
ศาลาหอฉัน หรือว่าที่ประพิธีก็ได้นะครับเรียนเชิญนะครับรับประทานอาหารก่อน นะครับ
ไปเล่นในรถไปเล่นในรถ
ครับสำหรับลำดับพิธีการนะครับในส่วนของพิธีการด้านในประพิธีก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยก็จะได้มอบหน้าที่ให้ทางฝ่ายกองบุญนะครับได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนบอกบุญต่อนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับ
พี่อันดามาแล้ว อันดามากับใครอันดา มากับยายนี่
ป้าปินเจ็บหน่อย
ไหน เอาทำไม
ก็ไม่มีทางเดินไงเหรอ
ดูน้องด้วยดูน้องด้วยเป็นไง เป็นไงน้องเป็นไง หัวโค้งหรือเปล่าดูน้องด้วยดูน้องด้วย